เทเลยครับผม โอ้ โอ้โห ห่อใหญ่จริงดูดิ เนี่ยจานใหญ่ๆ เนี่ยดูดิ โอ้ พอก่อน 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 เดี๋ยวล้น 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 นี่ เอาใส่อีกหน่อยครับผม โอ้ พูนจานเลยดูดิ นี่ยังไม่หมดเลยเนี่ย เหลือตั้งเยอะเนี่ย อื้อหือ กรอบ อื้อหือ มากินด้วยกันครับทุกคน ข้าวเกรียบปลาหมึกนี่ ใครชอบกินข้าวเกรียบปลาหมึก โอ้โห กินเล่น กินเป็นกับแกล้ม นอนดูซีรงซีรีส์ครับ อื้อหือ